อ้นศิลปะ ทำน้ำยา กะทิ ขนมจีน ใส่ยอดผักหวาน EP 7ตอนจบอีดีเด้อพี่น้องเด้อแถมเนี่ยจะคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะ ลุยเลยครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ถอดแว่นไปพี่น้องเด้อ เดี๋ยว AI จำหน้าผมไม่ได้ครับพี่น้อง ต้องใส่ไว้จังซี่พี่น้องนะ เดี๋ยว AI จำหน้าบ่ได้พี่น้องเป็นสูตรเด้อพี่น้องเป็นสูตร สูตรเด็ดครับผมสูตรเด็ดเด็ด แต่บางทีหุ่นหวยก็ต้องถอดเด้อพี่น้องนะบางทีหุ่นหวยได้เด้อพี่น้องนะ ถอดดีกว่าครับผม ผมเริ่มสิหนหวยแล้วพี่น้อง ลงนะ ไอ้ของพ่อ บ้าเรื่อง ผัดเอาหนูไก่ตามพ่อ ไหนปลา เพื่อนหนูไม่ใส่น้ำนะไม่ชอบอ่ะ
ใส่แล้ว
ชอบแห้งอ่ะ น้ำพ่อเยอะเลย เรียก เขาชอบน้ำ โอเค ลูกสาวตักให้กินนะ ผมได้คายเส้นไปแล้วเรียบร้อย วางแผนไว้แล้ว มันก็เลยจับง่ายโอ้ง่าย <coughs> มันเลยสมกับการรอคอยพี่น้อง ต้มแซ่บผมแซ่บนะพี่น้องเนาะ ผมลองบอกพี่น้องนะพี่น้อง เมนูนี่ผมถือว่าใส่ยอดผักหวาน ผมว่าท่านเคยเห็นได้พี่น้องเด้อเป็นเทียแรกได้พี่น้องเด้อแต่ว่ารสชาติเข้ากันเหมาะเจาะได้พี่น้องเด้อ กลมกล่อม มีความหอมมีความนัวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาพี่น้อง ผมเพิ่งทดลองมื้อแรกได้พี่น้องเด้อลองบอกพี่น้องเด้อ เข้ากันพี่น้องแซ่บผ่านน่าทาน ก่อนเขาเสียผักหวานใส่หม้อเขา เด็ดกลางของดีพี่น้องเด้อจังกินง่ายพี่น้องกลาง กลางได้ดิเป็นกลางๆแก่ๆนะพี่น้องเอาเดี๋ยวน้ำ
น้ำน้ำ
น้ำครับน้ำให้ ลุก ลุกทำไม เดี๋ยวขาดตอน เนี่ยขิง ขิงใส่ หอม สุดยอดนะ ขอกันครับพี่น้องเอ้ยใส่กับผักหวาน บ่เสียลองเด้อพี่น้องเด้อน้องไปแกงใส่เด้อเอาผักหวานไปใส่น้ำเด้อ เมนูเนี่ย ขนมจีนน้ำยากะทิใส่ยอดผักหวานอุ้ยบอกเลยสูตรเด็ดพี่น้อง เฮ้ย เห็นไหม ลงจงผักไว้เมียด้วย นี่เบิดเด่น ไม่จงเมียกันโอ้ยผักอีกเบิด งงเมียด้วย ผมแฟนผมโอ้ย ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง คลิป เนี่ย อ้นศิลปะ ทำ เกี่ยวข้าวข้อ อ้นศิลปะทำน้ำยากะทิ ขนมจีนใส่ยอดผักหวานกับจมเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องลำด้วยทุกคนครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บ